น้อยตัวนี้เลยครับ ผมแนะนำ Toyota Yaris Ativ ปี 2023 ที่สำคัญได้เป็นโฉมใหม่แล้ว รถเนี่ยวิ่ง 26,000 กิโลเท่านั้น สีสวย 100%เลย รอบคันอย่างนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆครับ รถใหม่ๆน้อยๆแบบนี้ ออปชั่นตัวนี้มันจัดเต็มอยู่แล้วครับ ภายในภายนอกของเราเนี่ย เหมือนป้ายแดงอะเอาง่ายๆน้องๆป้ายแดงเหมือนออกมาจากศูนย์ป้ายแดงเลย แล้วได้เป็นภายในสีดำมาพร้อมระบบเกียร์ออโต้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้ว แล้วก็แอร์แบ็กข้างๆนี่แหละครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นระบบสัมผัส Android iOS เนี่ยรองรับหมดเลยนะ เกียร์ออโต้เป็นออโต้ตัวนี้แล้ว ที่สำคัญได้ ระบบอันนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction ไมล์แค่20,000กว่ากิโล โปรโมชั่นดีๆผมมีให้ทุกวัน แต่เดี๋ยวค่อยพูดก่อน รถคันนี้ เป็นมือหนึ่งเลยนะ ป้ายแดงมาพร้อมกับรูปลักษณ์ทรงเนี่ยของเขาเป็นโฉมใหม่หมดแล้ว ภายในตัวค่อนข้างกว้างมาก ยางอะไหล่มีครบมาพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์1 ปี 20,000 กิโลให้ แล้วก็จะมีพวกทำสัญญาฟรี ถึงหน้าบ้านอย่างนั้นมีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ตัวนี้ได้ยางใหม่ๆแม็กใหม่ๆอย่างนี้ของเดิมๆเลย ตัวนี้ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำน้ำท่วมมาเลย แล้วก็รับประกันเลย ถ้าเจออย่างเงี้ยว่าชนหนักจมน้ำน้ำท่วมเนี่ย คืนได้เลย เราจ่ายคืน 100% รูปทรงเขาเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตสวยมากๆเลยนะ ผมพามาฟังเสียงเครื่องอย่าสตาร์ทรถให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวผมมาเปิด สตาร์ทรถด้วยระบบ push start ให้ดู ทีเดียวติด เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ย้ำอีกทีนะครับ แล้วก็มีหน้าจอระบบสัมผัสเป็น touch screen ที่สำคัญเนี่ยมารองรับทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะ เกียร์มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เป็นรูปแบบใหม่เขาจะอยู่จุดๆนี้แล้ว มีแอร์แบ็กเห็นไหมครับแอร์แบ็กคู่หน้า ABS มีแอร์แบ็กทั้งคันนะตัวนี้ กล้องถอยก็มีให้มีกล้องรอบคันเลย กล้องทงกล้องถอยเนี่ยครบเลยเห็นไหมครับ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ราคา 489,000 ได้รถปี 2023 เป็นน้องๆป้ายแดง ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยของเราเนี่ยรับประกันอีกทีว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำน้ำท่วม 100% มีโปรโมชั่นให้ 489,000 เนี่ยของเราเนี่ยแถมประกันชั้นหนึ่งให้ ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์มีประกันชั้นหนึ่งให้ มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินมีประกันเครื่องเกียร์1 ปี 20,000 กิโลให้ แบบนี้เลยลูกค้าได้ไปที่ ก็จะได้เป็น 26,000 กิโลใหม่แท้ๆโรงงาน เป็นรูปทรงโฉมตัวล่าสุดโฉมสปอร์ตโฉมโฉบเฉี่ยวแล้ว เรื่อง ยางอารมณ์ยางอะไรหรืออะไรเงี้ยของเรามีให้ครบ ที่สำคัญเนี่ยผ้ามากก็ยังไม่เคยแกะเลยนะไหม้ขนาดไหนไม่รู้กลิ่นใหม่ๆในรถยังอยู่เลย เป็นไงครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันอีกทีนึง ด้านท้ายของตัวรถนั้นคุณลูกค้าได้เป็นตัว Ativ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ตัวล่าสุดแล้ว เป็นทรงสปอร์ตสวยสุดๆเลยนะ มีระบบกล้องหลังให้แล้วด้วย นี่นี่นี่ ของเราเนี่ยเดิมทุกจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านซ้ายว่าด้านขวาเนี่ยเม็ดอาร์คของเราเดิมทุกจุดเลย จะได้เป็น พวกอุปกรณ์นี่จะได้ตัวนี้ได้เป็นอุปกรณ์ครบๆแล้ว ครบทุกจุดเรื่องอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินของเขาเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย แต่พามาดูรอบคันพร้อมโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2023 เป็นสีเทา ยอดฮิตเลยนะ เป็นสีแจ้งเกิดเลยแหละตัวเนี้ย นี่ครับ ไม่มีแบบที่ติเลยดีกว่าเรื่องสีเรื่องตัวรถเรื่องโมเดลรถตัวนี้ ยางใหม่ยางเดิม แล้วก็ที่สำคัญได้แม็กเดิมๆ มาพร้อมแล้วรูปทรงสปอร์ตแบบนี้ ราคา 489,000 บาทเนี่ย ฟรีจัด ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 กิโล โปรโมชั่นไหม เอาไปเลย 20,000 บาท ผมลดให้เหลือ 469,000 บาท ฟรีจัด ฟรีดาวน์ฟรีประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมฟรีโมแล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย โทรได้เลย 0927429325 เซลหมี Kr smart car ครับ